เมื่อมหาลัยแห่งหนึ่งในเมืองไทย กลายเป็นแหล่งแพร่ระบาดของเชื้อซอมบี้คลั่ง เหล่านักศึกษาผู้รอดชีวิต ถูกบีบบังคับให้ต้องเลือกครับ ระหว่างต่อสู้จนตัวตาย หรือกลายเป็นส่วนหนึ่งของพวกมัน นี่คือ Zomvivor มหาลัยคลั่ง ซีรีส์สุดฮิตอันดับหนึ่งบน Netflix Thailand ในตอนนี้ครับ ซีรีส์มาพร้อมกับโปรดักชันสุดอลังการครับ เปลี่ยนมหาลัยให้กลายเป็นสนามเอาตัวรอดของเหล่าวัยรุ่นดวงซวย โดยเนื้อเรื่องนะครับไม่ได้มีแค่ซอมบี้ขย้ำคอคน แต่ยังมีเรื่องราวของความสัมพันธ์ของวัยรุ่นหลายคนหลายชีวิต ที่ต่างเคยรู้จักกัน และวันหนึ่ง คนรู้ใจกลายเป็นซอมบี้ นี่แหละ ต้องมารอลุ้นกันว่าพวกเขาจะจัดการยังไงกับสถานการณ์ จะยอมฆ่าไหมคนที่เราเคยรักเคยแคร์ เป็นคุณอาจจะทำไง เจอเพื่อนรักปุ๊บทุบหัวเลยดีไหม หรือว่ายิงกันเลยดีกว่า นี่แหละครับ ความตื่นเต้นของซีรีส์ซอมบี้เรื่องนี้ แคสนักแสดงบอกเลยว่าล้นจอครับ คนที่เคยเห็นโปสเตอร์มาก่อนก็น่าจะรู้กันดีว่าซีรีส์เรื่องนี้เขารวมตัวนักแสดงวัยรุ่นหนุ่มสาวที่ฮอตที่สุดชั่วโมงนี้ มาไว้มากที่สุดในเรื่องเดียว มีใครบ้างมาดูกันดีกว่า เจนิสตาครับ คนนี้ขวัญใจทุกคนฮอตสุดๆ ต้องมาวิ่งหนีซอมบี้ในฐานะตัวเอกของเรื่อง ร่วมด้วยซีพฤกษ์นุนิว ทอมมี่สิทธิโชค ดรีมอภิชยา นิ้งชัญญา แพรวนฤกมล ร่วมด้วยตัวพ่อการแสดงอย่างพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์จริงๆนักแสดงมีมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าพูดไม่หมดจริงๆ ถ้าพูดเนี่ยได้อีกคลิปหนึ่งเลย เดี๋ยวถ้าว่างมาไล่ชื่อนักแสดงให้ฟัง แต่เพราะความตัวละครเยอะแบบนี้แหละครับทำให้ผมนึกถึงการดูหนังอย่าง Battle Royale ในฉบับซอมบี้ยังไงอย่างนั้นเลย มีตัวละครที่พร้อมทำให้คุณตกหลุมรัก มีตัวละครที่พร้อมทำให้คุณเกลียด คุณหมั่นไส้ คุณอยากเห็นมันโดนขย้ำคอสักที อีนี่เมื่อไหร่จะตาย ไอ้นั่นทำตัวงี่เง่าเหลือเกิน อุ๊ย คนนี้โคตรเท่ เฮ้ย คนนี้น่ารักดีว่ะ มีหมดอ่ะ ต้องไปดูกัน แล้วก็ที่ขอชมเป็นพิเศษกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ คือเมคอัพซอมบี้ที่ทำได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็มีฉากโหดชวนแหวะที่ดูแล้วสยองเอาเรื่องฮะ ลองไปดูกันครับ Zomvivor มหาลัยคลั่ง ดูได้แล้ววันนี้ที่ Netflix เท่านั้น ใครดูจบแล้วคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับว่าคุณดูแล้วเนี่ยเอาใจช่วยใครที่สุด หรืออยากเห็นใครโดนขย้ำคอก็คอมเมนต์ได้เหมือนกัน